สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาชมสวนของแม่ผมเองครับวันที่รอคอยนะครับที่เราติดตามกันมาตั้งแต่ดอกนะครับวันนี้เป็นวันเก็บลำไยแล้วนะครับอันนี้ก็ได้เบอร์ได้กำหนดเก็บแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในว่าพัฒนาการของลำไยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราดูแลมาตั้งแต่ดอกเลยนะครับแล้วก็ลงคลิปไปวันนี้คือวันที่รอคอยของแม่ยายผมเองครับ ไปครับ
แปลงนี้เป็นแปลงที่น้ำไหลผ่าน
ใช่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้นุชเดี๋ยวผมก็จะบรรยายข้างๆไปแล้วกันนะฮะ ให้เริ่มดูก็ถามว่า ตอนนี้ฝนมันตกเยอะมากนะครับต้นนี้เป็นต้นที่ออกทีหลังนะ ใช่ออกทีหลังนะครับ
แสงจะไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะว่าไม่มีแดดเลย
ใช่ครับใช่แล้วก็เดี๋ยวดู ขนาดเบอร์ก็ถามว่าแปลงเนี่ยครับมันมีปัญหาเรื่องดินแฉะเราก็เลยให้กลับเข้ามาเก็บเร็วหน่อยจริงๆแล้วนะครับมันจะต้องเก็บแปลงนี้ทีหลังนะครับแล้วก็ไปเก็บแปลงต้นเล็กก่อนนะครับแต่ปีนี้คือเข้ามานี้ก่อนเพราะว่าดินแฉะมาก
ไหนๆเข้ามาแล้ว
น้ำไหลตลอดครับแล้วแต่ถามว่าลูกก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปนะครับแต่ถามว่าก็ไม่ได้โบ้มากแล้วกันฮะใช่แต่ถามว่าสีเสรินก็โอเคอยู่นะครับสียังดูดีอยู่ตรงฝั่งนี้นะฮะดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ โอเคอยู่นะครับเนี่ยก็เป็นพวงนี่นะฮะ สวยงามอยู่นะครับแล้วก็มีสีสันที่ผมว่าถ้าฝนขนาดนี้ ผมว่าผ่านนะผมว่าผ่านโอ้ยมีหล่นด้วยนะครับแสดงว่าฝนหนักจัด
เขย่าซิเขย่าซิทางนั้นน่ะไหนๆก็หล่นแล้ว อ๋อยัง
ไม่มีนะครับก็ยังอยู่ได้นะฮะเอาตามมาดูครับ สีจะไม่ค่อยยังไม่เหลืองนะครับเพราะมันไม่มีแดดเลยนะครับ ต้องรอแดดหน่อยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูเนี่ยครับลองมองเข้าไปข้างล่างก็จะเหมือนกันหมดเลย
คนเก็บมาเลย
เก็บมาแล้วเราต้องรีบถ่ายเลยเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นนะครับ คือตอนนี้ครับเราก็ต้องหลีกคือเราก็ถ่ายคลิปก่อนที่เขาจะมาเก็บแต่ว่าตอนเก็บจริงๆเราจะไม่ดูเลยนะครับเราจะปล่อยเขาเก็บไปเพราะว่าตอนนี้มันคือมันจะต้องป้องกันตัวเองนะครับ
เรากลัวเขาเขาก็กลัวเรา
ใช่ครับนี่ดูพวงนี้ก็สวยดูเลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะก็ถือว่าใหญ่ใหญ่อยู่นะครับใช่ เดี๋ยวภาพ
น้ำนี่เวลาฝนตกนี่น้ำหลากมานี่หลากไปนู่นตลอด
เห็นไหมครับมันจะมีสองร่องเลย
ค่ะมันจะมีเป็นเหมือนร่องน้ำไหล
มาฝั่งนี้ครับเดินดูฝั่งนี้นุช เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นนี่สีโอเคอยู่นะครับ
ค่ะ
ใช่นี่มี
อันนี้สูตรสุดท้ายใช้อะไรคะบอก
อันนี้ใช้โบโลแคลครับแล้วก็ตัวเชื้อราใช้ลูน่านะครับบวกอันนี้เชื้อราลูน่าบวกเจลาดครับ
สูตร
ถามว่าทำไมต้องเอาเป็นลูน่าบวกเจลาดเพราะว่าต้นมันสูง นะครับ
โอ้ย
นี่ฮะ นี่เอ้ยนี่แห้งแล้วนุช
งาม
อันนี้แห้งแล้วครับ
แล้ว ลำไยเรามันแห้งไวเนาะหลายสวนแล้วที่บอกว่าแห้งไว
ฮะนี่มันแห้งนะฮะ ครับนี่แห้งแล้วเนี่ย
เนี่ยแห้งไวมาก
เดี๋ยวดูข้างบนนี่ฮะ
ใบเปียกแต่ลูกแห้งอ่ะ
ครับ โอเคมากเลยนะฮะนี่พวงนี้นะครับดูพาไป พาเดินดูทั่วๆหูในนี้สวยนุชเข้ามาดูครับ
เราก็ตื่นเต้นทุกสวนอะ
นี่ เป็นพวงองุ่นเลยนี่ฮะนี่ฮะ ดูถ้าตามคลิปกันมาเรื่อยๆจะเห็นว่าลักษณะสีลำไยของ ที่ผมมาถ่ายคลิปให้ดูนะมันจะเหมือนกันทุกๆแปลงเลยรูปพวงนู้นสวยมากเลย
ถ้าสวยทุกพวง
นะครับเราออกมาดูทางนี้ค่ะ นี่ครับก็คือโยงเห็นไหมฮะข้างบนนะครับมันเป็นบรรยากาศที่โยงแล้วมันก็จะห้อยๆลงมา
คือมองจากข้างนอกจะไม่ค่อยเห็นลูกเนาะ
ครับ ฝั่งนี้ค่ะ แกะเม็ดดูเม็ดหนึ่ง นะครับ แล้วแกะดูเม็ด
เราก็ทำดีที่สุดแล้วก็เหลือที่ การเก็บแล้วเนาะ
ใช่ครับ นี่ฮะ
ว่าเขาจะเก็บแบบไหน
ดูดิฮะเนี่ยแห้งเลย ฝนตกขนาดนี้นะครับแต่ลูกมันแห้งมากเลยไม่มีน้ำเลยนะฮะ
อ๋อนี่อันนี้เม็ดนะคะนึกว่าหนอนเจาะขั้วไม่ใช่เม็ดนะ
นะครับ นะครับมันแห้งไม่มีน้ำเลยนะครับ
กิน
ใช่เจ็บคออยู่ไม่ใช่คะ ดูทางนี้ค่ะ นี่ นะครับ โหดกดก ถามว่าก็มีนะครับมีที่แตกบ้างเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ดูเห็นนะฮะ เพราะว่าฝนขนาดนี้ไม่มีแตกเลยก็จะเดี๋ยวมันก็จะเก่งเกินไปอีก เราไปทางนี้ฮะ นี่ครับนี่ไงนุชเจอเม็ดแตกแล้วนุช
ชุดแต่งเรานี่แน่นอนเนาะแต่งแปลงไหนดกแปลง
นี่ฮะแตกแล้วครับแตกนี่ฮะแตกเม็ดหนึ่งสองเม็ดนี่ฮะเห็นแล้ว
ยังหวีลืมเลย
ใช่ครับ นี่ต้นใหญ่ครับมาดูต้นใหญ่ นี่ไงในแขนงที่ผมเคยถ่ายไว้อะ นี่พวงนี้นี่
ตรงนี้ถ่ายคลิปบ่อยอยู่
นุชดูพวงนี้ฮะ
นี่เป็นแปลงของแม่นุชเอง
ครับ
นะคะ ทำสารวันที่เท่าไหร่นะ
ได้ไปเดินมานุช นะครับเขาเก็บมาแล้วครับเดี๋ยวเราเดินไปทางบ้านเราเลย มาทางนี้ครับนุช นี่นุชมาดูตรงนี้ ไปเลยนะครับต้นใหญ่นุชเอาไปตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพในวันนี้วันเก็บนะครับแต่อาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศในการที่เก็บลูกลำไยมาฝากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ปลอดภัยตัวเองไว้ดีกว่าครับแล้วสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ